ถ่ายเลย17วิก็ชิบหายตลอดไอ้สัตว์ กลับมาไวๆ สวัสดีครับผมแบงค์ชาวไร่ เรามาว่ากันเรื่องของ มุกจีบสาว กลอนเกี้ยวหญิง วัยเยาว์นี่หว่า แก๊งกูเลย คนอย่างแบงค์รักใครไม่ยากหรอก จำไว้นะเว้ยเด็กๆยาเสพติดอะ ไม่ได้ช่วย หรือไม่ได้เข้ามาเพื่อเปลี่ยนเรา หากเป็นแต่ตัวเราต่างหาก ที่ต้องเปลี่ยนตัวเอง ถือเป็นข่าวดีมากวันนี้ ดีใจมากเมื่อเช้าโทรหาพี่ชาย ที่เรา พี่โอ๊ตครับ ไปพบกันสมัยตอนที่ไปเรียน MBA ที่ SDU นะ แกเป็นพี่ชายที่ผมเคารพรักแกมาก แกตามมาช่วยผม ตั้งแต่ถมดินเข้าทำทางเข้าไร่เลยแต่ว่า แกเข้าใจน้องผิดไปหน่อย พอดีตอนนั้นเป็นโรคซึมเศร้า แล้วมันถาโถมไปหน่อยแล้วแกเจอปัญหา แกขอให้ผมช่วยแล้วผมไม่ได้ไป อยากปรับความเข้าใจแกแกโทรกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราคุยกัน วิธีอินดี้แท้ไหมอ่ะผมถ่ายเครื่องเนี้ยที่ใช้อยู่เนี่ย iPhone เนี่ยถ่ายเสร็จแล้วผมก็โยกไฟล์มาเครื่องเนี้ยแต่แม่งโยกไม่ได้เว้ยจะต้องไล่ลบก่อน เชื่อกูยังว่ากูไม่ต้องกระเสือกกระสนเลยคอนเทนต์มาหากูทุกวันรถเข็นใหม่ยายกูมาแล้ว เห็นตั้งแต่หลักกิโลที่18จนหลักกิโลที่180ไอสัตว์แปดสัตว์ดูดิเนี่ย น้องกูเพิ่งกลับมา เหงื่อซกมาเลย ว่าไหมเขาบอกกันว่าคนอย่างแบงค์รักไข่ไม่ยากหรอก แล้วเด็กไอสัตว์
แต่ไม่อยากรักใครให้ใจเผลอ
คนอย่างแบงค์รักใครต้องเลิศเลย
รักเล่น
เพราะคนอย่างแบงค์
ๆรักไม่เป็น
ขนลุกดิสัตว์